ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Navy Biker อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมได้รวบรวม เนื้อหาสาระข้อมูลมาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังในหัวข้อ กฎหมายน่ารู้สำหรับชาวไบเกอร์นะครับผม ให้เรามาดูไปเลยด้วยกันนะครับว่ามีกฎหมายอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราควรจะรู้และศึกษาไว้ก็น่าจะเป็นพวกพรบจราจรทางบกนะครับผม2ครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ3ครับประมวลกฎหมายอาญา แล้วก็4พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับผมก็เป็น คร่าวๆนะครับเบื้องต้นนะครับประมาณ4ตัวนี้นะครับหรืออาจจะมีพรบรถยนต์อะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับก็เพื่อนอาจจะศึกษาเสริมๆไว้นะครับหลายๆตัวนะครับ ก็เรามาดูพรบจราจรทางบกก่อนนะครับผมเป็นกฎหมายที่ ให้ปฏิบัติตามหลักของกฎหมายนะครับเพื่อสงวนไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินของบุคคล เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับวัตถุประสงค์สำคัญของพรบจราจรก็คือต้องการควบคุม การใช้รถใช้ถนนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ครับ ก็กฎหมายจราจรเบื้องต้นก็อย่างเช่นนะครับพวกสัญญาณจราจรต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องหมายนะครับเช่นไฟเขียวไฟแดงนะครับสัญญาณไฟนะครับ แดงกระพริบเหลืองกระพริบไฟเตือนไฟให้หยุดอะไรพวกนี้ครับผม ก็พวกป้ายนะครับป้ายบังคับ ป้ายเตือนนะครับห้ามจอดห้ามแซงอะไรพวกนี้นะครับพวกเส้นเหมือนกันนะครับผมเส้นจอดใช่ไหมครับ เส้นห้ามแซงเส้นเขตปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เราควรศึกษาไว้นะครับ2ครับพวกสภาพรถแล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับอย่างเช่น พวกกระจกนะครับถ้าเราไม่มีก็เรียบร้อยใช่ไหมครับไปไม่มีกระจกก็ โดนนะครับ ไม่มีป้ายวงกลมนะครับหรือป้ายทะเบียน ก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถก็โดนด้วยนะครับผม หรือติดไม่ถูกต้องก็โดนอีกนะครับ รถไม่มีพรบไม่ทำพรบก็โดนอีกนะครับตัวนี้ การขับรถครับเช่นขับช้าขับเร็วนะครับการแซง หรือแบบมึนเมาแล้วขับรถนะครับหรือว่าขับรถประมาทหวาดเสียวนะครับทีนี้ ก็เราควรศึกษาไว้ว่า เราไม่ควรขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่นะครับในเขตเมืองนะครับเขตนอกเมืองชานเมืองนะครับ เราไม่ควรแซงรถในจุดใดบ้างนะครับตรงทางร่วมแยกตรงทางโค้งตรงอะไรนะครับหรือว่ามีเส้นห้ามแซงนะครับ เมานี่แน่นอนนะครับว่าขับเมาแล้วขับก็หนักโทษหนักเลยนะครับผม หรืออาจจะขับรถประมาทหวาดเสียวนะครับ ทำให้ผู้อื่นหวาดเสียวอะไรพวกนี้นะครับผมก็ โดนได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ใบอนุญาตขับรถครับถ้าเราไม่มีก็คือเรียบร้อยครับ เราต้องพกด้วยนะครับ เพราะว่ากฎหมายกำหนดว่าให้เรานั้น เมื่อมีการเรียกตรวจนะครับจากเจ้าพนักงานนะครับเราต้องแสดงได้นะครับผม ก็มีเป็น อิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับหรือจะใช้ใบขับขี่ตัวจริงก็ได้นะครับหรือจะใช้ภาพถ่ายสำเนาตาม ไปขนส่งนะครับตัวนั้นก็ได้นะครับตามอย่างนะครับ ผู้ขับขี่แล้วก็คนโดยสารนะครับก็ตอนนี้ก็คือเปิดไฟใส่หมวกใช่ไหมครับก็ซ้อนได้1นะครับผมผู้โดยสารมี1นะครับถ้าเกินกว่านั้นก็อาจจะโดนนะครับ ห้ามไม่ให้เมาในขณะขับรถใช่ไหมครับเมาแล้วขับหรือว่าโทรศัพท์ด้วยนะครับผมโทรศัพท์ก็มีโทษด้วยนะครับบางทีก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วก็ห้ามให้แข่งรถนะครับในหรือในทางหรือถนนนะครับบางทีมี ข่าวนะครับที่แบบว่าปิดถนนแข่งรถอะไรพวกนี้นะครับก็ตำรวจก็ ไล่จับกันนะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นกฎหมายจราจรเบื้องต้นนะครับที่เราควรจะศึกษาหาความรู้นะครับตัวนี้ครับ2ครับประมวลกฎหมายอาญานะครับเป็นกฎหมาย ที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันสังคมนะครับให้เกิดความสงบเรียบร้อย โดยกำหนดว่าการกระทำใดเป็นความผิดอาญาและกำหนดโทษของผู้ฝ่าฝืนไว้นะครับตัวนี้ ก็ตัวอย่างนะครับก็เช่นพวกความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายนะครับอย่างเช่นการทำร้ายร่างกายการทะเลาะวิวาทนะครับหรือการป้องกันตัวหรือว่าพยายามฆ่านะครับ พวกนี้ก็มันใกล้ตัวเรานะครับบางทีเรา ไปเห็นข่าวหรือว่าเห็นนะครับว่ามีการทำร้ายร่างกายกันนะครับบางที ขับรถนะครับปาดหน้ากันเอาอาวุธเอาอะไรออกมานะครับทำร้ายกันนะครับหรือบางคนต่อยกันทะเลาะกันอะไรครับสู้กัน นะครับหรือบางคนก็ เป็นการป้องกันตัวนะครับไปช่วยนะครับไปช่วยผู้อื่นนะครับที่กำลังจะถูกทำร้ายหรืออะไรพวกนี้นะครับผม ถ้ามีปืนมีอะไรก็ หรือทำให้บาดเจ็บก็อาจจะเป็นพยายามฆ่าได้นะ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์บ้างนะครับผมก็เกี่ยวกับการลักทรัพย์นะครับบางคนหลายคนก็รถหายใช่ไหมครับโดนลักอย่างเงี้ย หรือบางทีลักอุปกรณ์ ส่วนควบต่างๆลักท่อลักของแต่งลักอะไรพวกนี้นะครับก็ลัก มีข้อหาลักทรัพย์ใช่ไหมครับบางทีก็เป็น ทำให้เสียทรัพย์นะครับบางทีก็ ไม่ชอบขี้หน้าเราบ้างหรือโมโหเราไปทุบรถเรานะครับไป ปล่อยลมยางรถอะไรพวกนี้นะครับแกล้งรถอะไรพวกนี้นะครับทำให้รถเราเสียหายนะพวกนี้ก็เป็นเสียทรัพย์นะครับตรงนี้ ความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนเช่นเสียงดังครับทำให้เดือดร้อนรำคาญเช่นพวกท่อดังพวกนี้นะครับ ท่อที่เสียงแป๊ดแป๊ดดังๆนะครับขับขี่ไปก็ทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็มีความผิดด้วยนะครับผม ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพและชื่อเสียงครับเช่นการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทนะครับอันนี้ก็ มีข่าวกันเยอะนะครับบางทีก็ด่ากันนะครับบางทีก็ ด่าเจ้าพนักงานอะไรก็โดนนะครับดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการใช้คำพูดอะไรต่างๆนะครับเราต้องใช้คำพูดให้สุภาพนะครับผมเป็นปัญญาชนนะครับผม ใช้เหตุใช้ผลนะครับใจเย็นๆนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยกันนะครับมีน้ำใจกัน นะครับอย่าหัวร้อนมากเกินไปนะครับผม หรือการหมิ่นประมาทนะครับบางทีเขาก็เอาเราไปโพสต์ไปอะไรนะครับในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ก็ทำให้เกิด ข้อหมิ่นประมาทได้นะครับพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการโพสต์การอะไรก็เราควรระมัดระวังด้วยนะครับผม ก็ต่อไปครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับผมเป็นกฎหมายเกี่ยวกับบุคคลทรัพย์สินนิติกรรมสัญญานะครับการละเมิด ครอบครัวมรดก มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตนะครับตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับกฎหมายตัวนี้นะครับใช้ได้กว้างๆเลยนะครับถ้าเราเรียนรู้ตัวนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็มีเช่น บุคคลนะครับการเป็นผู้เยาว์การเป็นบรรลุนิติภาวะอะไรพวกนี้นะครับผู้เยาว์ อย่างเราจะซื้อรถใช่ไหมครับถ้าเป็นผู้เยาว์เราก็บางทีเขาไม่ซื้อไม่ได้นะครับบางที ซื้อได้แต่ต้องได้รับความยินยอมจาก ผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับจาก พ่อแม่ผู้ปกครองเราก่อนนะครับ หรือว่าคนที่จะเป็นผู้ค้ำประกันเราต้องเป็นบุคคล บรรลุนิติภาวะนะครับเป็นคนสติปกตินะไม่ใช่เป็นคนวิกลจริตอะไรพวกนี้นะครับกฎหมายก็กำหนดไว้นะครับ ทรัพย์สินครับผมอย่างเช่น การรับประกันนะครับอะไรเป็นทรัพย์สินนะครับการรับประกันตัวรถของเรารับประกันอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีมีวารันตีนะครับว่า รถ อะไรเสียหายนะครับรับประกันชิ้นส่วนไหนนะครับผมตัวรถเท่าไหร่กี่ปีนะครับตัวนี้ พวกนิติกรรมสัญญาบ้างนะครับก็เป็นแน่นอนครับการซื้อขายบางคนก็ซื้อรถมานะครับบางคนก็ขายรถไปนะครับ ก็มีสัญญาซื้อขายเนี่ยที่เราต้องใช้นะครับตามกฎหมาย พวกเช่าซื้อครับผมก็คือการจัดไฟแนนซ์เองใช่ไหมครับก็ เราใช้กันอยู่ตลอดนะครับการเช่าซื้อหรือซื้อขายนี่เอง จำนำก็มีบ้างนะครับผมแต่ต้องเป็นรถที่ ชื่อเราเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ใช่ไหมครับเราถึงจะรถไปจำนำได้นะครับผม ถ้าไม่ใช่ก็ผิดนะครับ พวกสัญญาประกันภัยต่างๆนะครับอย่างเช่นเราซื้อรถมาก็แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้อง ดูศึกษาว่าเงื่อนไขในการรับประกันมีอะไรบ้างนะครับเราต้อง มีค่า ส่วน หน้าเท่าไหร่นะครับ accept อะไรเท่าไหร่พวกนี้นะครับ วงเงินในการรับประกันเท่าไหร่กี่บาทอะไรพวกนี้นะครับต้องดูด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับหรือพรบนั่นเองนะครับซึ่ง เป็นกฎหมายที่คุ้มครองและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนนะครับที่ได้รับ ความบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนั่นเองนะครับเพราะว่า เมื่อเกิดภัยนะครับจากรถนะครับ จะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงทีนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีเองไม่ว่าจะเป็นผู้บาดเจ็บเองผู้ขับขี่เองก็ตามนะครับหรือว่า ถ้ามีการเสียชีวิตนะครับก็จะได้รับเงินค่าปลงศพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามีความสำคัญนะครับกฎหมายตัวนี้ที่เราควรจะเรียนรู้นะครับผม ก็กฎหมายตัวนี้ก็เป็นหลักประกันให้กับโรงพยาบาลด้วยนะครับว่าสถานพยาบาลต่างๆจะได้รับค่ารักษาพยาบาลนะครับ เพราะว่าพอเกิดอุบัติเหตุมานะครับ เมื่อเข้ารับโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับพรบตัวนี้ก็จะเป็นผู้จ่ายให้นะครับผมรัฐจะจ่ายให้3ครับเป็นสวัสดิการสงเคราะห์ที่รัฐมอบให้กับประชาชนผู้ได้รับความเสียหาย เพราะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าประสบภัยจากรถนั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะครับพรบตัวนี้นะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปว่า ต้องเป็นฝ่ายถูกถึงจะได้รับการคุ้มครองไม่ใช่นะครับ คือกฎหมายตัวนี้ออกมาเพื่อ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นคู่กรณี หรือว่าฝ่ายผิดฝ่ายถูกไม่สำคัญนะครับถ้าเราเจ็บได้รับบาดเจ็บสูญเสียวะหรือตายหรือเสียชีวิตนะครับพรบตัวนี้จะจ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนจะจ่ายให้มากจ่ายให้น้อยตรงนั้นนะครับจะมีการพิสูจน์ว่า เป็นฝ่ายที่ถูกหรือฝ่ายที่ผิดนั่นเองนะครับก็จะถ้าเป็นฝ่ายที่ถูก ก็วงเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นฝ่ายผิดก็ยังได้รับอยู่แต่ว่าอยู่ในวงเงินที่รัฐกำหนดไว้นะครับผมครับก็ขอให้เราศึกษานะครับ กฎหมายตัวนี้นะครับดีมากเลยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม 4เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้การประกันภัยเข้ามามีส่วนร่วมในการบรรเทาความเดือดร้อนใช่ครับเพราะว่าถ้าเรามีแต่รัฐใช่ไหมครับก็ตัวเลือกไม่มีครับมีน้อย ก็ตอนนี้ก็มีบริษัทเยอะแยะมากมายนะครับหลายแบรนด์หลายอะไรเลยที่มาทำประกันนะครับประกันชั้น1ชั้น2 2+3อะไรก็มีนะครับแล้วแต่ ความน่าเชื่อถือนะครับของบริษัทนั้นๆนะครับผมเราก็เลือกเอานะครับพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยเบื้องต้นก็อย่างเช่นนะครับ ใครบ้างที่ต้องทำนะครับผมก็ เจ้าของรถหรือผู้เช่าซื้อหรือผู้ครอบครองนะครับเราต้องทำต้องจ่ายเองนะครับตรงนี้ ถ้าไม่ทำไม่ได้นะครับผมกฎหมายกำหนดไว้นะครับปรับไม่เกิน 10,000 บาทเลย คุ้มครองผู้ประสบภัยหรือทายาทนะครับที่จะได้รับเช่นบาดเจ็บนะครับถ้าเป็นตัวผู้ ประสบภัยเองนะครับผู้บาดเจ็บเองนะครับกรณีที่บาดเจ็บหรือว่าสูญเสียอวัยวะพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็น ผู้ประสบภัยเสียชีวิตนะครับเงินตัวนี้ก็จะตกทอดให้กับทายาทด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ รถอะไรบ้างครับที่ยกเว้นไม่ต้องทำพรบก็อย่างเช่นรถในส่วนของรถราชการทั้งหลายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของสำนักพระราชวังนะครับ รถพวกนี้ก็กฎหมายยกเว้นนะครับไม่ต้องทำพรบนะครับผม วิธีการเบิกพรบต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น ก็มีสำเนาบัตร ประชาชนแน่นอนนะครับสำเนาใบขับขี่สำเนาทะเบียนรถ บันทึกประจำวันจากเจ้าที่ตำรวจนะครับหรือใบแจ้งความนะครับหรือใบลงบันทึกประจำวัน เอกสารเพิ่มเติมอื่นๆนะครับก็มีกรณีบาดเจ็บก็อย่างเช่นใบรักษาค่าพยาบาลใบรับรองแพทย์นะครับหรือถ้าเสียชีวิตก็เป็นเอกสาร เกี่ยวกับ มรณะใบมรณะบัตรนะครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับผม ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลด้วยอะไรประมาณนี้นะครับที่จะใช้ในการเบิกหรือเคลมพรบครับตรงนี้ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับกฎหมายน่ารู้สำหรับชาวไบเกอร์นะครับก็ รู้ไว้ใช่ว่าใช่ไหมครับใส่บ่าแบกหามนะครับแล้วก็รู้ไว้ดีกว่าเราไม่รู้เมื่อถึงเหตุการณ์จำเป็นหรือว่าเมื่อถึงครั้งที่เราต้อง เจอนะครับผมเราก็อย่างน้อยเราก็ มีความรู้ตรงนี้ติดตัวไว้บ้างนะครับผมเราจะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับหรือเราจะได้ช่วยเหลือ ผู้อื่นได้นะครับช่วยเหลือพ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานะครับเมื่อเขาประสบเหตุประสบพบเจอนะครับบางทีเขาไม่รู้แต่เรารู้นะครับเราก็ช่วยเขาให้คำแนะนำกับเขาได้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังนะครับผู้ติดตามรับชมไม่มากก็น้อยนะครับผมสุดท้ายก็ ขอให้เพื่อนๆขับขี่รถปลอดภัยนะครับขอให้ไบเกอร์ทุกๆท่านนะครับขับรถอย่างปลอดภัยนะครับกับรถคู่ใจของท่านนะครับผม ก็ยังไงฝากเพื่อนช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากเพื่อนช่วยติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ